กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokémon unite ไม่รู้ นะ สำหรับวันนี้ก็มีตัวใหม่นะ ก็เป็นตัวที่ชื่อเกียราดอนนะ อันนี้ร่างแรกมันก็ชื่อว่าฟอยคิงนะ นี่แล้วคือดู ตอนแรกเป็นปลานะ ร่างต่อไปเป็นพญานาค แล้วคือดูตัวยังใหญ่นะไม่ได้ตัวเล็กๆเลย เริ่มต้นก็จะมีท่าสู้ไม่ถอยนะ เป็นการสร้าง damage รอบตัวอย่างนี้เด่น ท่าต่อมาก็เป็นการพุ่งเฉยๆนะ ใช่แค่นั้นแหละ ก็คือดู คือแบบ เบาแล้วก็เดินโจมตีช้ามากอะ เบาจริงทุกคนผมไม่ได้โม้ มันเบาจริงไม่จริงนางเลย คือแบบ มันเบาจัดอะ กระโดดเลยมันแล้วเพื่อนเฮียแกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่ นี่แน่ อุ้ย อุ้ย ไปดีกว่า สู้ไม่ได้เลยนะตอนต้นเกมอะคือแบบ ท่าคือแบบโคตรกาก ดูท่าแรก สร้าง damage รอบตัวแล้วก็ท่าสองก็กระโดดง่อยๆ แค่นั้นเลย แบบเป็นท่าที่แบบ เข้าใจง่ายมากนะ เป็นท่าที่ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่ซับซ้อนเลยจริงๆ เพราะมันไม่มีอะไรเลย ใช่ แบบปวดหัวนะจึงนี้ไว เฮ้ยทำไมปิกาจูมันวิ่งไวกะ โอ้ ปิกาจวย ปิกาจวยหัวคู เฮ้ย ไอ้ต้นไม้บ้าบอนี่ ตายฉันจะฆ่าแก อี อี เอ้ย ช่วยด้วย โอ้โห แปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว อะไร ลมหายใจมังกรกดเลยแล้วกัน อุ้ย เห็นไหมได้สองท่า เฮ้ย ชูดก่อนเลยจังหวะนี้ ไม่สน กระโดด โอ้ตัวใหญ่จัดอะ ตัวโคตรใหญ่อะ ดูดิ ดูดิ นี่เอ้ย โอ้โห ทุกคน ทำไมมันโจมตีไว มันดูโจมตีไวมากเลยนะ แบบ โอ้ร่างแรกโจมตีอย่างช้าแล้วเบา แบบร่างนี้แบบซอยไม่หยุดเลยนะ มันดูโจมตีไวๆอ่ะ หรือเพราะเป็นไอเทมผมไม่รู้นะ มาท่าแรกลมหายใจมังกร พูด ก็แค่นั้น อะไรอ่ะ อะไรอยู่นะ การโจมตี อ่ะ อ่านไม่ทัน เอาใหม่ดิ พ่นลมหายใจออกไป สร้าง damage ให้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม แล้วทำให้อยู่ในสภาวะช่วย สภาวะชา เมื่อท่านี้โดนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะโจมตี จะได้รับ boost เหรอ คืออะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยว โอ้โหโจมตีอย่างไว โอ้ ท่าเนี้ย มันเป็นท่าพุ่ง โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยท่านี้ ดูเหมือนจะบังคับยากนิดนึงนะแต่ค่อนข้างโหดเลย อ่ะมาดูใหม่นะ นี่อุ้ยอ๋อจะขยับตาม ไอ้ปุ่มเดินเรา ก็คือเป็นการพุ่ง3ครั้ง โอ้โหดูโอ้ซอยซอย โหดเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหย โอ้ย เหมือนการพุ่งครั้งสุดท้ายจะเป็นการงัดศัตรูด้วยนะโอ้มันตีอะไรเนี่ย โหดเลยนะ โหดเจ้ย มาโปด ได้เวลาซอยซอยซอย ซอยซอยเอา พูดพูดพูดเอาไม่โดน เฮ้ยนี่พ่นลมหายใจมังกีไป โอ้โหโคตร เฮ้ยผมว่าสายนี้โกงนะ อีกสายหนึ่งก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ เดี๋ยวจะลองไปเล่นดูทีหลังแล้วกัน โอ้โหโหดจัดอะ โหดเอ้ยเดี๋ยวเอ๊ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอานะ นี่นะ ดูนะปุ๊บ ไม่ใช่มั้ง เอาใหม่สิ เอ้ยทุกคน ท่านี้มันจะทำให้ระยะการโจมตีเรากว้างขึ้นด้วยแบบก้าวไกล ไกลขึ้น เฮ้ยโอ้โหเกินไป ผมว่าสายนี้โกงมากเลยนะโกงจริง โกงแบบจัดจัดอะ โอ้โหแบบโหดจริงนะโหดจริง สายนี้แบบโจมตีไวโจมตีไกลมีสตันพุ่งได้แบบ3รอบนะ เรามาดูระยะทางมันกันดีกว่าไหม มา พูดฟาด โอ้ไกลอยู่เนี่ย โอ้ เอ๊ะปิกาจู เดี๋ยวลองอ่าน skill ดิเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อกดค้างเหรอ เฮ้ยยังไงโหสร้างพายุ นี่พ่นไฟเลย อ๋อ ลองอ่าน skill ดิ จะอ้าวกดไม่ได้ ได้ละดำลึกลงไปใต้น้ำทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามโจมตีไม่ได้ แล้วเมื่อใช้ท่านี้อีกครั้งจะพุ่งตัวขึ้นมา ว้าว มาได้เวลาซอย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  โอ้โหซอย ซอยเร็วอยู่นะ แต่ผมว่า คอยไม่ใช่ผมว่าไคริวซอยเร็วกว่านะไคริวอะ ผมว่าไอตัวที่เร็วกว่าแกราดอสเนี่ย น่าจะเป็นตัวไคริวกับไอ้นั่นชื่อ ไอตัวมังกรที่เหมือนฉลามหัวค้อนอะ จำไม่ได้ลืมชื่อ มันชื่ออะไรสักอย่างแหละ มันชื่ออะไรวะลืมไม่รู้ งั้นมันจะเป็นไอตัว ธาตุมังกรอะ ที่ส่วนหัวมันคล้ายกับไอตัว ฉลามหัวค้อนอะตัวม่วงๆอะ ไอตัวนั้นคือแบบถ้า โจมตีครบใช่ไหมมันก็จะแบบโจมตีได้เร็วมากซอยรัวๆนะดูดเลือดด้วย แต่ ไอ้นั่นแบบโจมตีไว แต่ผมว่าเกียร์ลาดอสมันไม่ได้โจมตีไวเท่าไอ้สองตัวนั้นนะหรือเร็วกว่าไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยฉันจะฆ่าเฮ้ยโหมองไม่เห็นฉันเหรอมองไม่เห็นฉันเหรอป๊อบ โหดเกิน โหดจริงนะไม่ได้โม้ อี เอาไว้ เป่าเลย เราซอยซอยซอย เรียบร้อย easy ใน GG ชุดก่อนชุดก่อนชุดอีกครั้งเดียวเนี้ยว้าว มาเลยโอ้โหพวกเองพวกเอง นี่แน่เฮ้ยเหมือนจะได้โล่ด้วยนะ ดูรับซอยแล้วซอยไม่หยุดซอยไม่โอ้ยโห ถ้าขนาดนี้จะไม่ให้ซอยก็ได้นะ แต่ฉันจะซอยทำไมอะฮะ โอ้ยตั้นทำไม ซอย ซอยโอ้ ซอยแบบทีๆนะ เฮ้ยโรตอมจะเกิดแล้วเดี๋ยวไปทดลอง skill กับโรตอมอีกรอบนึงครับ โชคดีนะเพื่อนขอให้โชคดีนะ โอ้โหดูครับขนาดนี้โอ้โหโอ้ยโอ้พระเจ้าขนาดนี้โอ้ยโอ้โหเขาโดนสวนครับโอ้ยแต่เขาชนะได้โอ้โหสุดยอดว่ะโอ้โห30 วิจะทันไหม มาแล้ว เปล่า เปล่างัดขึ้นแล้วก็พ่นไฟเพื่อเพิ่มความเร็วโอ้ยอันนี้ดูดเลือดด้วยนี่ใช่ พ่นไฟแล้วดูดเลือดโอด โจมตีไวนะ เฮ้ยอะไร โอ้ไอ้พวกนี้ เฮ้ย คาถาหายตัวหายตัวไปแล้วพี่หายตัว หายตัว โอด เว้ย ปิ๊กปิ๊กปิ๊กตายเรียบร้อย จะมาสู้พี่อะน้อง พี่พญานาค พญานาคเลยน้อง โอ้ ผมโดนสวน ไออามาโจ ไปไหนคนพูดตีไม่โดนโดนเพื่อนรัด โอ้แล้วคือแบบ ใช้ skill ได้เลย มาเวลาทำแต้มนะครับน้อง ไปเลยโอ้โหพญานาคนะ เกมนี้ก็คือแบบเรียกว่านานๆทีอัปเดตทีอ่ะ ก็เข้าใจนะว่าเกมมันไม่ได้อัปเดตไวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือแบบผมรอไงผมแบบ เกมนี้มันเล่นออฟไลน์ได้ไงผมก็เลยรออย่างงอมเลย แล้วก็จะได้มีคอนเทนต์ทำด้วยไง ถึงแม้คนดูจะไม่เยอะมากแต่จะทำทำไม โธ่ เนี่ยพญานาคเนี่ยพญานาคพญานาคเนี่ยพญานาค เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคตัวฟ้าบอ ตอนแรก ร่างแรกตัวสีแดง ทำไมร่างนี้ตัวสีฟ้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราไม่อยากไปทำความเข้าใจอะไรกับมันมากเลยเฮ้ย อะไรเฟี้ยวเฟี้ยวเอามาโจเอามาโจแย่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  แกะพูดแตก เรียบร้อย จะมาสู้กับพญานาค มันไม่ใช่เรื่องง่ายอุ้ยสตัน